กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคุยข่าวกับวส919 นะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยค่ะ แล้วก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย พร้อมรถบรรทุกน้ำ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนาคำดำเนินการแจกจ่ายน้ำอุปโภคให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งณบ้านท่อนน้อยหมู่ 8 ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินงานโครงการขุดลอกแหล่งน้ำเดิม อ่างเก็บน้ำห้วยโตน เพื่อเพิ่มปริมาตรกักเก็บน้ำไว้อุปโภค และทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี ณ บ้านแม่เฟืองหมู่ 5 ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ติดตามโครงการเกษตรผสมผสานประจำปี 2566 โดยการทำงานขุดสระเก็บน้ำและโครงการประกอบ โดยให้คำแนะนำในการดูแลเป็ดและไก่ในช่วงฤดูร้อนอย่างใกล้ชิด และติดตามความสมบูรณ์เติบโตของเมล็ดพันธุ์ และพันธุ์ไม้ผลที่ได้ดำเนินการแจกจ่ายให้กับเกษตรกร ณ พื้นที่ตำบลบ้านท่อน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ